สืบเนื่องจากวันก่อนนะฮะ มีลูกเพจขอมาครับว่าช่วยรีวิวหวยอเมริกาให้หน่อยครับ ขอมาขนาดนี้แล้วฮะ เราจะทำให้ลูกเพจผิดหวังได้ยังไง ถ้าอย่างนั้นจัดไป หมดนี่ก็ สี่พัน กว่าบาทนะครับ เสียไปประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญโดยประมาณ อ่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า เหรียญ อ่า เพื่อเอามารีวิวให้ดูกันนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะ คือไม่ได้คิดจะถูกอยู่แล้ว เพราะว่าโอกาสถูกมันไม่ได้สูงขนาดนั้น แต่ว่าผมว่ามันก็น่าจะคุ้มกับความรู้ที่เราเอ่อเอามาแบบลงทุนทำคลิป ให้ความรู้ทุกคนว่าหวยที่อเมริกาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าให้ความรู้ไปคุณก็ซื้อไม่ได้อยู่ดีเนาะ มันก็เลยไม่น่ามีปัญหาอะไร เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันครับว่าที่เนี่ยเขามีแนวคิดเรื่องของการออกแบบหวยยังไง ตั้งแต่รางวัลออกยังไงยันเงินที่เขาได้ไปเนี่ยเขาเอาเงินไปทำอะไรกันครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะฮะ nuuneoi คนเดิมเนี่ยแหละครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะฮะ เรามี สอง ช่องทางให้ช่วยกันติดตามนิดนึงแล้วกันนะครับ อันแรกครับ Facebook nuuneoi dot com ครับ ลอง search ดูครับ ก็กดไลค์เข้าไปได้เลยนะฮะ หรือ YouTube เพิ่งเปิดใหม่ครับ Channel ชื่อว่า nuuneoi นะครับ ก็ลอง search หาดูเป็น Channel ใหม่นะครับ ยังมีคลิปไม่เยอะมาก ก็ช่วยกันตามไปกด Subscribe กันด้วยละกัน อย่างที่บอกกันไปนะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวหวยอเมริกากันครับ แต่การพูดถึงหวยอเมริกาเนี่ย ความจริงแล้วมันมีค่อนข้างเยอะนะ มีหลายแบบมากๆ อย่างที่ไทยอาจจะมีหวยอ่ะ สลากออมสิน อาจจะมีหวยรัฐบาลอะไรอย่างนี้ แค่นั้นง่ายๆนะครับ แล้วก็ออกรางวัลทุกๆ สิบห้า วัน หนึ่ง เดือนหรืออะไรก็ว่าไปแล้วแต่แบบ แต่ของอเมริกาครับ มันจะมีหลายแบบมากๆ ตั้งแต่การซื้อหวยแบบเลือกตัวเลขเอง แล้วก็รอว่าแบบเมื่อไหร่จะออกอ่าหรือบางแบบที่เราซื้อปุ๊บเรารู้เลยครับว่าหวยตรงนั้นน่ะเราได้รางวัลเลยหรือเปล่าครับ เริ่มจากแบบแรกก่อนละกันครับ เอาแบบที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับที่ไทยละกัน ก็เป็นหวยแบบ กำหนดตัวเลขนะครับ แต่ที่ไทยเนี่ยเราก็จะต้องไปตามแผงเนาะ แล้วก็ซื้อมา แล้วก็ตัวเลขเราไม่สามารถเลือกได้ เราก็อาจจะเลือกได้แค่ที่อยู่บนแผง แต่ของที่นี่เนี่ยมันจะเป็นหวยแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวเลข อันนี้คือผมไปแรนดอมมา ผมไม่มีตัวเลขในใจนี้คือซื้อมาเพื่อเล่นๆเลย แล้วก็กดแรนดอมได้เลย หรือว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากกดแรนดอมนะครับ คุณมันจะมีใบให้คุณสามารถกาอันเนี้ยเหมือนกับ ข้อสอบเลยนะครับ เป็นใบแบบนี้หน้าตาแบบนี้ไม่รู้เห็นชัดไหมน่าจะเห็นแหละนะ ก็ฝนกระดาษได้เลยครับ ฝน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 หรือว่ากานะฮะ แล้วก็มันจะมีเครื่องหน้าตาแบบนี้ ปิ้ง เครื่องแบบนี้นะครับ เพียงเราสอดเข้าไป มันจะมีช่องให้สอด สอดปุ๊บ มันจะอ่านเสร็จแล้วก็พิมพ์เป็นใบแบบนี้ออกมาครับ อ่า ซึ่งอันนี้เป็นหวยประเภทชื่อว่า Daily Tree นะครับ ก็คือว่าเป็นเลขสามตัวนะ เลขสามตัวเห็นไหมสามตัว เก้าเจ็ดสอง กับ แปดหนึ่งสอง อะไรตัวนี้ เลขสามตัวตัวนี้มันก็จะมีออกวันละสองครั้งครับอ่าก็คือ daily เนาะสองวันละสองครั้ง จริงๆมันก็นั่นแหละ daily daily <laughs> มาควรจะวันละครั้งใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้ daily วันละสองครั้ง เราก็จะมีเอ่อ daily four นะครับ อันนั้นจะเป็นสี่ตัวเหมือนจะออกวันละครั้งมั้ง แล้วมันจะมีอีกหลายแบบมากฮะตามรูปนี้เลย คือมันจะมีทั้งของ california เองนะครับ ของ california เนี่ยก็จะมีแบบมีแบบออกทุกๆห้านาทีก็มีนะ เอออะไรแบบนี้เลย มีออกทุก สิบห้า วันก็มีแบบนี้นะครับ แล้วก็มีระดับของเอ่อ federal ก็คือว่าระดับของทั้งอเมริกาเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวชื่อว่า Powerball มั้งถ้าจะไม่ผิดหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ ไอตัวนั้นก็จะเล่นแบบ ไม่ใช่สามตัวแล้ว จะเป็นเลขค่อนข้างเยอะอะโอกาสที่จะถูกเนี่ยมีแค่หนึ่งในกี่พันล้านนั่นอะไรอย่างงี้ไม่รู้เยอะมากๆนะครับ คือคนที่ถูกได้จะต้องโชคดีมากๆครับ แต่หวยประเภทที่เรากำหนดตัวเลขอะไรแบบนี้เนี่ย เราก็พอได้มานะครับ มันจะมีบาร์โค้ดแบบนี้เห็นไหม แล้วก็มี คิว อาร์ code คือนั่นแหละเรียกว่า คิว อาร์ แล้วกัน เป็น คิว อาร์ ประเภทพิเศษของมันนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันก็คือเหมือนกับว่าเป็นใบที่เอาไว้ยืนยันว่าเราถูกหรือไม่ถูก พอถึงเวลาที่เขาออกรางวัลปุ๊บ เราเอาไอ้ตัวบาร์โค้ดตัวเนี้ยไปสแกนได้เลย สแกนปุ๊บ ก็อ่ะถ้าถูกก็เอาไปเบิกเงิน หรือว่าถ้าไม่ถูกก็ฉีกทิ้งได้เลยนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรอีกแล้วกับใบนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งดีๆอย่างหนึ่งคือว่าเราอ่ะสามารถเลือกตัวเลขได้นี่คือสิ่งที่ผมชอบนะครับ แต่ว่า ผมก็ไม่ได้เล่นมานานมากแล้วนะ อันนี้คือแบบมาเล่นเพื่อทุกคนเลย และนอกจากจะเลือกตัวเลขได้นะครับ เรายังเลือกได้ด้วยว่าใบนี้เราจะซื้อกี่บาท อ่า อย่างเช่นอันนี้ก็คือซื้อเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญหนึ่งคือราคาที่ถูกสุดที่สามารถซื้อได้ ก็รางวัลก็จะเหมือนกับว่าเราซื้อใบหนึ่งอ่า แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราจะขอซื้อสองเหรียญเราก็เหมือนกับเราซื้อสองใบด้วยเลขเดียวกันประมาณนั้นนะครับ แล้วรางวัลเนี่ยจะค่อนข้าง แปลกๆหน่อยนึง ถ้าเกิดสำหรับคนไทยเนาะ เฮ้ย ถูกเลขท้ายสามตัวอาจจะได้เท่าไหร่ สามพัน หกพัน ผมไม่รู้ละ ผมไม่ได้เล่นมานานมาก แต่ที่เนี่ยมันจะมีบอกว่าเป็นพูครับว่ารางวัลในงวดนั้นน่ะ ทุกคนที่ถูกเนี่ยรวมกันแล้วอ่ะจะถูกรวมกันกี่เหรียญครับ ดังนั้นถ้างวดนั้นมีคนถูกน้อย คนที่ถูกก็จะได้เงินเยอะ แต่ว่าถ้าเกิดงวดนั้นมีคนถูกเยอะ คนแต่ละคนที่ถูกเนี่ยก็จะได้เงินน้อยลงไปครับ ดังนั้นความเจ๋งอย่างหนึ่งคือว่าซื้อมาเนี่ยลุ้นแค่ตัวเลขไม่พอนะฮะ ต้องลุ้นด้วยว่างวดนั้นมีคนถูกเยอะมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าก็สนุกดีก็สนุกดี ยังมีอีกครับ ตัวเลขนะฮะที่เราซื้อมาเราไม่ใช่แค่แบบอ่ะต้องตรงเป๊ะๆถึงจะได้รางวัลนะครับ ตรงเป๊ะๆตรงนี้เราจะเรียกมันว่า straight ครับ ก็เมืองไทยคือซื้อตรงนั่นแหละนะฮะ ค่อนข้างคล้ายหวยใต้ดินนะ แต่อันเนี้ยเป็นแบบถูกกฎหมายทุกอย่างนะครับ เราสามารถซื้อแบบสลับเลขได้ด้วย เช่น เก้าเจ็ดสอง ถ้าเกิดอยู่ดีมันออก สองเจ็ดเก้า หรืออะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ถูกเหมือนกันนะครับ ได้รางวัลเหมือนกัน แต่รางวัลที่ได้จะลดลงมาพอสมควร ตัวอย่างของรางวัลแล้วกันนะครับ อันนี้คือประมาณประมาณนะ แต่ละงวดมันจะไม่เท่ากันเลย ก็ถ้าสามตัวตรงนะครับ ถ้าสมมติถูกสัก ยี่สิบ คนเนี่ย ก็ได้รางวัลประมาณคนละ เจ็ดร้อย เหรียญครับ ซึ่งก็เยอะ เยอะอยู่พอสมควรนะ ซื้อแค่เหรียญเดียวได้ เจ็ดร้อย เหรียญนะครับ แต่ว่าสังเกตดู ครึ่งวันนะครับ มีคนถูกแค่ ยี่สิบ คน เพราะโอกาสถูกมันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะ แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด คนเขาก็ไม่ค่อยได้ซื้อหวยกันเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็ เอ่อมันจะเป็นช่วงที่รางวัลมันจะสูงขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าจะถูกง่ายขึ้นเนาะเพราะว่ามันก็อัตราส่วนเท่าเดิมหนึ่งต่อพันนะครับหรือถ้าเกิดซื้อแบบสลับเลขได้หรือที่เรียกว่าบล็อกเนี่ยนะครับถ้าเกิดถูกอ่ะสักสามอันนี้ตัวเลขที่ผมเจอเลยนะมีคนถูกสามสิบหกคนนะครับแต่ละคนจะได้รางวัลสองร้อยยี่สิบหกเหรียญ รางวัลที่ได้มันจะน้อยกว่า ไอตัวเลขตรงเนี่ยเกินครึ่งนะครับเยอะพอสมควรแล้วก็สามารถซื้อแบบทั้งตรงทั้งสลับเลขได้ในใบเดียวกันก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วรางวัลก็จะอยู่กึ่งกลางครับระหว่างไอตัวซื้อตรงกับซื้อสลับเลขสังเกตดูมันค่อนข้างมีความซับซ้อนหลายๆอย่างนะฮะแค่ซื้อหวยเนี่ยใบเดียวเนี่ยรายละเอียดเยอะมากนะครับแต่จริงๆถ้าเกิดซื้อเล่นสักครั้งสองครั้งอะนะมันก็จะเข้าใจแล้วล่ะเพราะว่าจริงๆหวยใต้ดินที่ผิดกฎหมายอยู่ที่ไทยเนี่ยที่แบบเออผิดกฎหมายแต่ก็เห็นเล่นกันอยู่เยอะแยะมากมายเนี่ยซับซ้อนกว่าอีกนะครับ <laughs> เออแบบนี้ผมว่ามันค่อนข้างยังเข้าใจง่ายกว่าแต่โดยรวมหวยแบบนี้ก็ยังถือว่าง่ายอยู่นะก็ตัวเลขตรงไปตรงมาแล้วก็ซื้อปุ๊บเช็ครางวัลถูกไม่ถูกจบนะครับ เลขมันก็มีอยู่แค่ชุดเดียวมันเช็คง่ายๆเล่นง่ายๆแต่มันจะมีหวยอย่างที่เราบอกก่อนหน้านี้มันจะมีหวยที่รางวัลสูงมากแต่ว่าเล่นยากกว่านะครับเช่นสิ่งที่เรียกว่า Powerball Powerball ตัวนี้เนี่ยอ่านี้ให้ดูนะฮะ Powerball เนี่ยมันจะเป็นหวยที่ ไม่ได้เลือกแค่เลขตัวเดียวครับแต่ว่าต้องเลือกเลขทั้งหมดหกตัวด้วยกันแล้วแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีประมาณหกสิบกว่าตัวเลขให้เลือกนะครับ ก็เลือกกันสนุกสนานเลยดังนั้นก็ลองคิดอัตราส่วนดูแล้วกันว่า มีโอกาสเท่าไหร่อ่ะที่เราจะถูกรางวัลแจ็คพอตนะครับก็ เเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าเขาออกรางวัลกันยังไงนะฮะการซื้อก็จะประกอบด้วยตัวเลขทั้งหมดหกตัวอย่างที่บอกนะฮะห้าตัวแรกเนี่ยเราสามารถเลือกซื้อแบบสลับอันดับได้นะครับไม่มีปัญหาคือหกสิบ สิบหกกับสิบหก หกสิบค่าเท่ากันนะครับคือห้าตัวนี้มีศักดิ์เท่ากันนะครับอ่ะและตัวสุดท้ายสีแดงๆเนี่ยเราเรียกมันว่า Powerball นะครับ Powerball นี้ก็เป็นตัวเลขตัวเดียวที่ ห้ามสลับตำแหน่งกับใครนะครับอ่ะคราวนี้มาดูรางวัลกันครับ รางวัลแจ็คพอตนะครับคนที่จะได้แจ็คพอตเนี่ยจะต้องถูกห้าตัวก็คือว่าห้าอันเนี้ยลำดับสลับกันได้ไม่ผิดนะครับและ Powerball ก็ต้องถูกเหมือนกัน ถ้าเกิดถูกหมดเลยเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยรับรางวัลแจ็คพอตไปเลยครับซึ่งแจ็คพอตปีหนึ่งเนี่ยมีคนถูกอยู่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นเองนะฮะ ดังนั้นถ้าครั้งนี้ไม่ถูกครับเงินรางวัลหายไปไหนไม่ได้หายไปไหน มันจะถูกทบเข้าไปในรอบถัดไปครับช่วงแรกๆเนี่ยเริ่มต้นใหม่เลยเนี่ยมันจะอยู่ที่แค่หลักล้านเหรียญนะครับไม่ถึงหลักสิบล้านแล้วมันจะค่อยๆทบขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นที่เราเห็นข่าวกันว่าเฮ้ยมีคนถูกรางวัลทีเป็นร้อยล้านเหรียญเนี่ยได้ยังไงก็เพราะว่าเนี่ยแหละครับมันไม่มีใครถูกมาสักพักสุดท้ายมันก็ทบแล้วพอมีคนถูกปุ๊บก็รับไปเลยเป็นร้อยล้านเหรียญไปครับอ่าแต่ว่าโอกาสมันน้อยมากเห็นป่ะลองคำนวณดูดิว่าโอกาสที่จะได้เท่าไหร่นะฮะใครเก่งพร็อพก็ลองดูแล้วกัน ถ้าเกิดใครถูก ห้า ตัวครับ อันนี้สลับลำดับได้นะฮะ แต่ Powerball ผิด ก็ถูกรางวัลไป สามแสน กว่าเหรียญ อันนี้ก็เห็นเห็นไหมแค่ผิดตัวเดียวเนี่ย รางวัลมันหายไปฮวบเลยนะ จาก หกสิบ ล้านเหลือแค่ สามแสน นะครับ คราวนี้รางวัลแบบนี้บ้าง อ่ะ ห้า ตัวแรกนะครับ ถูกอยู่ สี่ ตัวสลับตำแหน่งได้นะฮะ ย้ำอีกที แล้ว Powerball ก็ถูกด้วย รางวัลก็เหลือแค่ สี่หมื่น เท่านั้นเองครับ อันนี้มีคนถูกนะครับ ก็อาจจะร้องไห้ไปนิดนึงแล้วว่าพลาดไปตัวเดียวเท่านั้นเองนะฮะ ถ้าตัวนั้นถูกเนี่ยได้ไปแล้วนะครับ หกสิบ ล้านเหรียญนะฮะ อันนี้ก็รางวัลก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรมากกว่านั้นละฮะ ก็คือ สี่ ตัว Powerball ผิดก็จะเหลือแค่ หกร้อย เหรียญละ สาม ตัวถูก Powerball ถูกก็จะลดร้อยกว่าเหรียญนะครับ ก็เป็นแบบนี้ สุดท้ายรางวัลต่ำสุดเลยคือ Powerball ถูกนะครับ ก็คือตัวแดงๆถูกอยู่ตัวเดียว ตัวที่เหลือผิดหมดเลย ก็ได้รางวัลไป สี่ เหรียญนะครับ หวยแบบ Powerball เนี่ยมันก็จะมีให้เล่นอยู่ประมาณ สาม แบบด้วยกันใน california นะครับ ก็จะมี Powerball มี Mega Million นะฮะ มี Super Lotto Plus นี่เอง ก็การเล่นมันก็จะยากง่ายต่างกันไปนิดหน่อย บางอันก็อย่าง Powerball เนี่ยยากสุดรางวัลเยอะสุด แต่ว่าเลขมันจะเยอะหน่อยก็ต้องเลือก หกสิบ กว่าเลขนะครับ แต่ถ้าเกิดมันง่ายหน่อยก็อาจจะเหลือแค่ สี่สิบ กว่าเลขนะครับ โอกาสได้มันก็จะสูงกว่า ต่างรางวัลมันก็จะน้อยกว่านั่นเอง สิ่งหนึ่งที่ชอบครับ ที่นี่เป็นกฎหมายชัดเจนเลยนะครับว่าไอ้พวกนี้มันเป็นการพนัน มันจะขึ้นมาเลยนะฮะว่าทุกคนจะต้องเล่นแบบ play with responsibility นะครับ คือว่าทุกคนจะต้องมีความรับผิดชอบในตัวเอง ไม่ใช่ว่าติดการพนันนะครับ แม้กระทั่งนะฮะถ้าเกิดใครติดการพนันแล้วนะครับ ในใบมันมีเขียนเลยนะฮะว่าถ้าเกิดคุณเกิดอาการแบบนี้เนี่ยให้คุณไปปรึกษานะครับ มีแพทย์ที่จะช่วยคุณได้ประมาณนี้เลย คือเขาค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะที่ชอบคือมันจะมีบอกเลยนะครับว่าโอกาสที่เราจะได้เนี่ยมันมีเท่าไหร่อย่างเช่นนะครับ มาดูตรงนี้ โอกาสที่จะได้ Powerball แล้วก็แบบ ห้า ตัวเลขแล้ว Powerball เลยก็คือแจ็คพอตเนี่ยมีอยู่ หนึ่งใน สองร้อยเก้าสิบสอง ล้านนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดแบบ Powerball ไม่ถูก แต่ว่าถูกเลขที่เหลือเนี่ยมีอยู่ หนึ่งใน สิบเอ็ด ล้านอะไรแบบนี้ อันนี้เป็นกฎหมายเลยนะครับ เป็นกฎหมายที่ว่าทุกใบที่เป็นแบบมีการพนันแบบถูกกฎหมายแบบนี้แต่ต้องบอกออดครับ เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้สามารถเล่นโดยที่มีสติขึ้นนั่นเองครับหวยแบบนี้นะฮะเราจะเรียกมันว่า lotto ครับ ก็เป็นการเลือกตัวเลขแล้วก็รอจับรางวัลนะครับ อันนี้ซื้อปุ๊บยังไม่รู้รางวัลเลย เราจะต้องรอครับจนกว่าเขาจะจับรางวัล เราถึงจะรู้ฮะว่าเราจะได้รางวัลหรือเปล่าครับ คราวนี้เรามาลองสลับเป็นอีกอันหนึ่งกันบ้างครับ อันนี้คือสิ่งที่เราโชว์มาก่อนหน้านี้นะฮะ ไอ้พวกนี้ครับเราจะเรียกมันว่า scratcher ครับ เป็นหวยอีกแบบหนึ่งหรือภาษาไทยคงจะเรียกว่าหวยขูดนะครับ หวยขูดแบบนี้เนี่ยมันจะต่างกับไอตัว lotto คือคนละเรื่องกันเลยนะครับสำหรับ lotto เราซื้อปุ๊บเราจะต้องรอจับรางวัลถูกไหมแต่อันนี้ครับมันจะเป็นหวยประเภทที่ ตอนที่พิมพ์ออกมาจากโรงงานเนี่ย มันรู้เลยฮะว่าใบไหนได้รางวัลอะไรเท่าไหร่ครับ ก็คือคือใบนี้ถึงหน้าตาจะเหมือนเกมว่าแบบเฮ้ยมานั่งลุ้นกันว่าเฮ้ยมันถูกหรือเปล่ามันผิดหรือเปล่า แต่สังเกตดูครับ เกมมันเปลี่ยนแบบ dynamic ได้ไหมคือมันพิมพ์มาแล้วไงดังนั้นใบนี้จริงๆแล้ว ต่อให้เกมมันจะรูปแบบหน้าตายังไงก็ตามครับ ใบนี้มันรู้อยู่แล้วตั้งแต่แรกครับจากโรงงานว่าถูกรางวัลหรือว่าไม่ถูกรางวัลครับสำหรับการซื้อเนี่ยมันจะมีการซื้อแบบที่เป็นร้านนะครับที่เรียกว่า Lucky Retailer เนี่ยสามารถเดินเข้าไปแล้วก็เลือกซื้อกับมนุษย์ได้เลยเหมือนกันนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งครับมันจะมีตู้นะครับทุกวันนี้คือเป็นตู้ที่สามารถหาได้เกือบทุกที่ละ ตู้ที่สามารถหยอดไม่ต้องมีคนนะครับเราสามารถหยอดเงินเข้าไปแล้วก็กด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 เพื่อเลือกซื้อตามที่เราต้องการได้เลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะว่าเราสะดวกแบบไหนสำหรับผมเนี่ยผมก็ไปซื้อที่ตู้มานะครับเพราะว่ามันไม่อยาก interact กับคนเท่าไหร่ในช่วงนี้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมัน มันง่ายด้วยมันสะดวกด้วยมันไม่จำเป็นที่ต้องใช้คนนะครับดังนั้นก็ซื้อที่ตู้มาเรียบร้อยโดยเงื่อนไขการซื้อครับจะต้องซื้อโดยใช้เงินสดเท่านั้นครับก็ make sense นะฮะ ถึงแม้บ้านเมืองนี้จะใช้การ์ดใช้ credit card ใช้ debit card กันเป็นตามปกตินะครับแต่เนื่องจากว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของการพนันเขาไม่สนับสนุนนะครับให้ใช้การ์ดต่างๆเพราะว่ามันคือการเอาหนี้มาสร้างหนี้นะฮะเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดคุณจะซื้อพวกนี้คุณจะต้องใช้เงินสดเท่านั้นซึ่งอันนี้เป็นมาตรการที่ดีครับเวลาซื้อที่ตู้นะครับเขาจะเขียนไว้ชัดเจนเลยนะฮะถ้าเกิดคุณหยอดเงินเข้าไปแล้วคุณไม่สามารถเอาเงินออกมาได้อีกแล้วนะคุณหยอดเท่าไหร่คุณต้องซื้อเท่านั้นนะครับไม่มีทอนไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะฮะแล้วก็ตู้พวกนี้เขาค่อนข้างจะออกแบบมาดีเขากลัวนะครับว่าจะมีการแบบเอาเงินปลอมเอาแบงค์ปลอมร้อยเหรียญเนี่ยใส่เข้าไปนะครับดังนั้นเขาเลยสามารถใส่ได้มากสุดแค่ยี่สิบเหรียญนะครับซึ่งที่นี่เขาจะไม่ปลอมแบงค์ยี่สิบหรือต่ำกว่านั้นกันนะฮะเพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับซึ่งอันนี้นะฮะที่ผมทำก็ผมหยอดเงินเข้าไปนะครับผมก็กดจิ้ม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 เสร็จแล้วก็รอรับครับจากเจ้าเครื่องตัวนี้นะฮะก็จะส่งใบออกมาทีละใบทีละใบแบบนี้นะฮะแล้วก็เราได้มาละวันนี้นะครับที่จะเอามารีวิวกันนั่นเองมาให้ดูตัวอย่างก่อนละกันใบหนึ่งครับอันนี้เป็นใบถูกสุดนะฮะอยู่ที่หนึ่งเหรียญครับก็อันนี้ขูดเรียบร้อยนะครับ มันจะมีเงื่อนไขเขียนชัดเจนเลยนะฮะว่าเล่นเกมยังไงครับอย่างเช่นอันนี้บอกว่าถ้าขูดฝั่งนี้นะครับแล้วมันเป็นเหมือนกับเกม โอ เอ็กซ์ นะครับถ้าเกิดถูกแบบมีเส้นทะแยงไหนเส้นอะไรก็ตามนะครับที่สามอันเป็นเส้นแล้วเป็นดอกไม้เนี่ย มันจะได้รางวัลสำหรับใบนั้นไปทันทีครับซึ่งรางวัลนี้มันก็จะมีตรงนี้นะครับเป็นบอกว่าได้รางวัลเท่าไหร่แล้วตรงนี้เป็นตัวคูณนะครับเช่นถ้าใบนี้ฝั่งนี้ถูกนะ เราจะได้ทั้งหมดห้าเหรียญครับแต่ถ้าตรงนี้เป็น สอง เอ็กซ์ นะถ้าฝั่งนี้ถูกเราจะได้ทั้งหมดสิบเหรียญแบบนั้นนั่นเองครับก็เป็นแค่ศิลปะการพิมพ์มานั่นแหละสุดท้าย เขาจะพิมพ์ ห้า เอ็กซ์ ห้า แล้วก็ หนึ่ง เอ็กซ์ หรือว่า เอ่อ สองจุดห้า สอง เอ็กซ์ หนึ่ง ห้า เอ็กซ์ มันก็ผลลัพธ์เหมือนกันใช่ไหมดังนั้นมันเป็นศิลปะของแบบ ให้ทุกคนรู้สึกว่ามันน่าสนุกมันตื่นเต้นจังเลยอะไรแบบนี้นะครับสำหรับใบนี้ครับก็ไม่ได้รางวัลไปนะครับเพราะว่าฝั่งนี้มันไม่มีเส้นทะแยงอะไรที่ถูกต้องนะครับดังนั้นใบนี้ก็เสียฟรีครับอย่างอันนี้เมื่อกี้เราก็โชว์ไปแล้วนะว่ามันก็เป็นใบถูกสุดหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งหนึ่งเหรียญเนี่ยมันมีหลายเกมมากคือมันออกแบบมาเป็นเกมจริงๆสุดท้ายมันก็เหมือนกันนะฮะคือว่าแต่ละใบมันอาจจะมีโอกาสถูกรางวัลหรือว่าแบบเสียฟรีเนี่ยต่างกันไปนะครับ แล้วก็แต่ละใบรางวัลมันก็อาจจะมากน้อยต่างกันอย่างเช่นใบนี้นะฮะซื้อมาเหรียญเดียวเหมือนกันแต่โอกาสที่จะได้รับรางวัลเนี่ยมันจะน้อยกว่าเพราะว่ารางวัลมากสุดมันอยู่ที่ ห้าพัน เหรียญนะครับแต่ใบนี้โอกาสที่จะได้รางวัลมันสูงกว่าเพราะว่ารางวัลสูงสุดอยู่แค่พันเหรียญนะครับดังนั้นรางวัลมันจะน้อยกว่าแต่ว่าโอกาสถูกจะสูงกว่าประมาณนี้ไอ้พวกนี้นะครับมันจะมีออดนะครับพิมพ์อยู่ในเว็บ ซี เอ Lottery หมดเลยเราก็ต้องไปดูก่อนนะฮะก่อนซื้อว่าเราจะซื้ออะไรเพื่อเอ่อให้เหมาะกับความเสี่ยงที่เราต้องการนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกมแต่ละใบเกมต่างกันไปนะอันนี้เหรียญเดียวนะครับอันนี้ผมซื้อมาทั้งหมดสิบใบ นะครับทั้งหมดก็รวมกันสิบเหรียญนะครับเกมมันจะมีอีกเยอะแยะมากมายเลยครับอันนี้สองเหรียญนะครับก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งหน้าตาก็ต่างกันไปโอกาสถูกก็ต่างกันไปอันนี้เป็นแบบห้าเหรียญนะครับอันนี้เป็นแบบสามเหรียญโทษทีสามเหรียญนะครับ อันนี้เป็นแบบห้าเหรียญนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบบที่ผมซื้อมาเพื่อเอามา ทำคอนเทนต์สนุกๆนะครับมาดูกันว่ามันจะถูกมากน้อยแค่ไหนอันนี้สิบเหรียญครับซื้อมาสิบใบเลยจัดเต็มนะครับก็ทั้งหมด หมดนี่ก็ สามพัน สามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับแค่สิบใบนี่แหละนะฮะ แต่โอกาสถูกรางวัลมันก็จะสูงกว่าพวกใบถูกๆนะครับสูงกว่าแต่ก็ไม่ได้สูงขนาดที่ว่าซื้อทุกใบถูกทุกใบนะครับโอกาสถูกมันอยู่ที่ประมาณอันนี้เขียนไว้ด้านหลังเลยนะ หนึ่งต่อ สามจุดสี่เจ็ด ก็คือว่าทุกๆสี่ใบจะถูกสักใบหนึ่งนะครับแล้วใบรางวัลที่ถูกเนี่ยอาจจะถูกแค่สิบเหรียญดังนั้น สี่ใบสามใบกว่าๆเนี่ย ซื้อมาสี่สิบอาจจะถูกแค่สิบเหรียญนะครับแต่ว่าถ้าโชคดีหน่อยอาจจะถูกมากกว่านั้นอาจจะถูกแบบร้อยเหรียญก็ได้พวกนี้ขึ้นอยู่กับดวงนะครับแต่ อย่างที่คำนวณมาแล้วนะฮะโอกาสที่จะกำไรมันต่ำมากโอกาสที่จะกำไรอาจจะมีแค่ หนึ่งในสิบ สิบคนน่ะเก้าคนจะขาดทุนมีแค่คนเดียวที่กำไร สุดท้ายก็เป็นการพนันอยู่ดีครับไม่ใช่อะไรที่แบบคุณหวังรวยกับมันเนี่ยคุณเตรียมตัวยากจนได้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ทุกคนร่ำรวยมันเป็นการพนันนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองขูดกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูขูดกันทีละใบแล้วก็มาดูกันเลยนะฮะว่าใบไหนได้รางวัลเท่าไหร่สำหรับใบพวกนี้เดี๋ยวคงเล่นเอาสนุกได้นะครับแต่อย่างใบเนี้ย การเล่นมันซับซ้อนเกินไปเห็นป่าวมันต้องเนี่ยเดี๋ยวมันจะขูดตรงนี้นะครับเพื่อเอา ตัวอักษรแต่ละตัวมาแล้วก็เอามาฝนฝนฝนแล้วก็มาดูว่าเราเนี่ยถูกแถวไหนบ้าง กี่แถวได้รางวัลเท่าไหร่อะไรมันก็จะเขียนไว้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมานั่งเล่นแบบนั้นอาจจะเสียเวลาไปทั้งวันโดยที่ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับไอ้ใบพวกนี้เดี๋ยวผมจะสแกน คือแบบขูด คิว อาร์ code แล้วสแกน คิว อาร์ code เอาเลยนะครับว่าถูกหรือผิดเท่าไหร่นะครับ แต่ใบพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเล่นเอาสนุกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะดูกันแบบทีละใบเลยละกันว่าเป็นยังไง ถ้างั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาขูดพร้อมกันเลยละกัน มา มาดูกัน
โอเคนะฮะ อันนี้ก็เป็นใบหนึ่งเหรียญนะครับ ก็มาลองเล่นดูก่อนว่า อ่ะ prize box เท่าไหร่ อ่ะ ถ้าถูกรางวัลก็จะได้หนึ่งเหรียญนะครับ bonus box ล่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ อ่ะ ถ้า หนึ่ง เอ็กซ์ อย่างเงี้ยแปลว่าไม่ถูกเงื่อนไข สอง เอ็กซ์ เนาะ งั้นก็มาดูว่า มีแถวไหนที่ได้เป็น อดอกไม้ครบ แบบ โอ เอ็กซ์ หรือเปล่านะครับ มาดูกัน ถ้าอย่างเงี้ยก็แปลว่าไม่ถูกนะครับ ใบนี้ก็คือใบเสียฟรีนะครับ จ่ายฟรีไปไม่ถูกรางวัลก็ใบนี้ทิ้งได้เลยนะครับ อ่ะ มาลองเล่นดูต่อ อ่า อันนี้ถ้าถูกจะได้ตั๋วนะครับ ก็คือตั๋วเนี่ยบางร้านเนี่ยเราก็ต้องแลกตั๋วคืนมานะครับ แต่ถ้าบางร้านเนี่ยก็เอ่อขอเป็นเงินสดได้เลย ก็คือว่าใบนี้ซื้อมาหนึ่งเหรียญใช่ป่ะ เราก็ของคืนเงินเป็นหนึ่งเหรียญได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าตามการออกแบบแล้วเนี่ย ยังไงมัน สอง เอ็กซ์ ไม่ได้ เพราะว่ามันคืนมาเป็นตั๋วสองใบไม่ได้เนาะ ดังนั้น หนึ่ง เอ็กซ์ ชัวร์ แล้วก็ ถ้าเกิดให้เดานะครับ ใบนี้ น่าถูกจริงด้วยนะครับใบนี้ก็จะได้รางวัลนะครับ แต่จะได้เป็นรางวัลคือตั๋วคืนมานะครับ แบบนี้ แต่เดี๋ยวเราจะไปเอาเป็นเงินคืนละกัน ดังนั้นใบนี้คือหนึ่งเหรียญครับ อันนี้ก็เปลี่ยนใบแล้วนะครับ ใบนั้นครบไปละ เงื่อนไขของเกมนี้นะครับ ที่จะถูกรางวัลคือ มันจะต้องมีเลขสามอันนะครับ ที่ตรงกันในช่อง ไม่ช่องนี้ก็ช่องนี้นะครับ แล้วก็ถ้าถูกนะฮะ เอารางวัลที่ถูกไปคูณกับ multiplier แล้วก็ได้รางวัลไปนะครับ มาดูกันนะฮะ เช่นตรงนี้ อ่า มีตัวเลขไหนที่เป็นครบเหมือนกันสามอันไหม อย่างข้างบนนี้นะครับ อ่า มันก็มีตัวเลขขึ้นมาให้แบบหูตาลุกวาว ห้าพัน เหรียญอะไรนะครับ แต่ว่ามันก็จะขึ้นมาเพื่อให้คนแบบรู้สึกฮึกเหิมเฉยๆ แต่สุดท้าย อันนี้ก็บอกว่าเราไม่ถูกรางวัลอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ อ่า มาดูด้านล่างกันบ้าง ก็เหมือนกันนะครับไอตัวด้านล่างตรงนี้นะฮะมันก็จะไม่ถูกเลยเหมือนกันเพราะว่ามันไม่มีตัวเลขไหนที่ตรงกันสามอันนะครับดังนั้นใบนี้เสียฟรีครับขูดต่อไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าอันนี้ได้รางวัลแล้วครับก็จริงๆขูดแค่นี้ก็พอละคือ ได้เป็นตั๋วฟรีคืนมานะครับก็ใบนี้ก็เทียบเท่ากับหนึ่งเหรียญเดี๋ยวเราก็จะไปเคลมหนึ่งเหรียญกันอันนี้ขูดเล่นดูก็ได้ฮะแต่ว่ามันไม่ถูกแน่นอนเพราะว่าถ้าได้ตั๋วแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้อย่างอื่นแล้วนะครับ ดังนั้นตามนี้ไอ้พวกนี้สังเกตดูผมซื้อมาเป็นทีละชุดใหญ่ๆนะครับเพราะว่าพอมันติดติดกันเนี่ยโอกาสถูกมันก็จะสูงกว่านะครับแต่ถ้าซื้อเป็นใบเดียวๆแบบนี้ไม่ถูกชัวร์แต่ผมซื้อมาขำๆนะครับมาลองดูแล้วกันอันนี้เป็นเกมแบบ ออกแบบเป็นเกมว่าอันนี้จะให้ขูดสามอันก่อนเป็นตัวเลขนะครับ อ่าแล้ว ง่ายๆมากเลย เลขสามอันนี้นะครับถ้าเกิดอีกสิบรหัสที่เราขูดมาเนี่ยมันตรงกับเลขอันไหนก็ตามเราจะได้รางวัล ที่ระบุไว้ในใบนี้ครับอ่าก็คือแต่ละเลขอ่ะมันจะมีระบุนะว่าเลขนี้ได้รางวัลเท่าไหร่ถ้าเลขนี้ตรงกับเลขนี้เอารางวัลณจุดนั้นไปเลยครับอ่ะถ้างั้นสิบตำแหน่งนี้ถ้ามียี่สิบสาม แปดสิบเอ็ดใบนี้ก็จะถูกรางวัลนะครับแต่อย่างที่ผมบอกผมไม่คาดหวังอะไรนะฮะโอกาสถูกมันไม่ได้สูงขนาดนั้นสำหรับการซื้อใบเดียวแบบนี้ อ่าอันนี้นะครับยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สิบสามนะครับสังเกตดูมันจะมีศิลปะในการพิมพ์แบบนี้อย่างหนึ่งคือว่ามันจะพยายามให้ตัวเลขแต่ละตัวมันใกล้เคียงกับรางวัลนะครับยี่สิบห้าเห็นป่ะยี่สิบสามมันใกล้กันยี่สิบแปดมีสองกับมีแปด สิบสามมีสามกับมีหนึ่งมันจะเป็นการออกแบบแบบหนึ่งให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยมันใกล้แล้วอ่ะมันจะได้แล้วนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ส่งผลอะไรกับอัตราการถูกเลยนะฮะเพราะว่ามันก็แค่เป็นการพิมพ์ตัวเลขหลอกๆออกมา อันนี้ สอนไว้นะครับเพราะว่าคนที่มาอยู่ที่นี่จะได้ไม่ถูกหลอกเฮ้ยถูกว่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย อ่า อันนี้ถูกวันนี้โชคดีจังเลยเฮ้ย ก็ถูกรางวัลนะครับอันนี้เป็นถูกเป็นได้ตั๋วคืนก็แปลว่าใบนี้นะครับเอ่อเดี๋ยวไปแลกเงินคืนมาเหมือนกับไม่ได้ซื้อนะครับอ่ะอันนี้ถูกสองสองเหรียญ ต่อไปมาดูใบสามเหรียญกันบ้างนะครับใบสามเหรียญตรงนี้มัน อันนี้เรียกว่าแบบ <laughs> Treasure Hunt เกมเล่นยากหน่อยนึงแต่ว่าดูหน่อยขำๆหน่อยก็ได้นะฮะมา อันนี้มันจะเป็นการขูดแบบเอา coordinate ก็คือว่า พิกัดของแต่ละอันนะครับ มาขูดตรงนี้ต่อคือวุ่นวายเหมือนกัน ดี ห้า ก็ต้องขูดตำแหน่ง ดี ห้า แบบนี้ นะครับ แล้วเราก็ขูดไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูว่าทั้งหมดที่มันโผล่มาเนี่ย มันไปตรงกับเงื่อนไขไหนที่อยู่ด้านขวาตรงนี้ไหมนะครับ มา ก็อย่างเช่น เอ หนึ่ง มีเรือโผล่มานะครับ มีเชสโผล่มา มี เอ สอง ด้วยอ่ะ ก็มีเรือโผล่มาสองลำนะครับ คือถ้าโผล่เรือโผล่มาสามลำได้ สามหมื่น เหรียญ ดังนั้นไม่ต้องคาดหวังครับ ไม่ได้ชัวร์นะครับ ไม่มีเรือแล้วแน่นอนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบาร์ครับ เอ่อ บี สี่ เอฟ สอง นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น map สังเกตดูก็มันจะต้องมีตรงกันสามอันเนี่ยถึงจะถูกรางวัลนะ แต่นั้นใบนี้คงไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย ไม่ถูกหรอก ซี ห้า นะครับ ก็จะเป็นเชส เอ สาม อ่า ก็จะเป็นวิวนะครับ เอ สี่ เป็นเพชร เอ ห้า เป็นวิวนะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่มี ยังไม่ถูกรางวัลนะครับ ถ้าถูกรางวัลต้องมีเหมือนกันสามตัว ตอนนี้จะไม่มีอะไรเหมือนกันสามตัว ต่อไป อี สาม ครับ เป็นตามที อันนี้ขนาดผมเชื่อว่าคนที่อยู่ไทยน่าจะลุ้นระดับหนึ่งนะ เฮ้ย มันตื่นเต้นจังเลยอะไรเงี้ย อันนี้มันเป็นความรู้สึกของคนที่แบบได้เล่นเกมพวกนี้นะครับ ก็มันเลยทำให้คนติดนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมค่อนข้างชินกับมันละ ก็เลยไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับมัน อ่า ตามนี้ เห็นป่าวว่ามันพยายามจะเฉียวไปเฉียวมาจะถูกหลายรอบแล้ว แต่ก็ไม่ถูกเลย สุดท้ายใบนี้เสียฟรีนะครับ ไม่ถูกรางวัลสักรางวัลเลย คราวนี้มาใบห้าเหรียญกันบ้างครับ ใบห้าเหรียญคล้ายๆใบสองเหรียญเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่าต้องขูดตัวเลข แล้วถ้าตัวเลขมันถูกมันตรงเนี่ย ก็ได้รางวัลนี้ตำแหน่งนั้นไปนะครับ อันนี้เราขูดเลยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลาใบนี้ก็เสียฟรีนะครับ ไม่ถูกเลยนะครับ บ๊ายบาย ใบนี้ล่ะ ก็ตรงตามที่บอกเลยเนาะ ก็ใบนี้ไม่ถูกนะครับ เพราะว่าซื้อมาแค่ใบเดียวแบบนี้ไม่ถูกหรอก โอเค บ๊ายบาย คราวนี้ที่เหลือจะเป็นใบที่เล่นยากแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเป็นการขูดเพื่อเอาไอตัว คิว อาร์ code มาสแกนแทนแล้วกัน พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาสแกนแล้วมาบอกผลทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ
สรุปนะครับ หลังจากที่ขูดไปแล้วหมดทุกใบนะครับ ก็อันนี้คือปึกที่ไม่ถูกรางวัล ถูกรางวัลอยู่แค่สี่ใบเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็สี่ใบรวมแล้วนะฮะ อันนี้ก็ยี่สิบเหรียญ เอ่อ ที่ถูกซื้อมาสิบ ถูกยี่สิบนะครับ ส่วนที่เหลืออีกเก้าใบผิดหมดนะครับ แล้วก็ใบนี้ได้สองเหรียญ ใบนี้ได้หนึ่งเหรียญ ใบนี้ได้หนึ่งเหรียญ ก็ สิบ ยี่สิบสี่ เหรียญครับ ก็ซื้อมาทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง เหรียญ แล้วก็ได้คืนมาแค่ ยี่สิบสี่ เหรียญครับ ก็ขาดทุนไปร้อยกว่าเหรียญ แต่ว่าอันเนี้ยวันนี้ที่ซื้อมาตั้งใจขาดทุนอยู่แล้วนะครับ เพื่อจะมารีวิวให้ทุกคนรู้จักกันว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนั้น เพื่อลูกเพจผมทำได้ฮะ เอ่อ ไม่ได้เล่นบ่อยนะครับ อันนี้เล่นครั้งแรกในรอบ สามสี่ เดือนได้นะครับ อ่ะ ประมาณนั้น สำหรับคนที่มาแล้วอยากจะเล่นระบบเสี่ยงดวงขำๆก็พอเล่นได้นะ แต่ว่าอย่าคาดหวังความร่ำรวยอะไรนะครับ มันก็คือการพนัน เนี่ยคิดดูดิขนาดผมซื้อมานั้นปึกขนาดเนี้ย ผมยังถูกแค่นี้เลย ขาดทุนย่อยยับเลยแบบนี้นะครับ เอ่อ ดังนั้นก็เล่นด้วย ความรับผิดชอบนะฮะ อย่าเป็นติดการพนันนะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไทยหรือที่อเมริกาก็ตามนะครับ เหมือนกันหมด ดังนั้นวันนี้ก็น่าจะเห็นข้อมูลคร่าวๆแล้วนะฮะว่าที่นี่ออกแบบมายังไงครับ สำหรับเงินตรงนี้ที่ เอ่อ ไม่ถูกรางวัลเนี่ย ถามว่าผมเสียดายไหมนะฮะ ผมไม่เสียดาย ผมพูดเลย เพราะว่าเงินที่ทางรัฐบาลได้ไปตรงนี้นะครับ เขาเอาไปสนับสนุนเรื่องของการศึกษาอะไรแบบนี้ด้วย ซึ่งผมเขาแจกแจงชัดเจนเลยนะว่าเขาใช้เงินไปเท่าไหร่เพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้นะฮะ ดังนั้นผมก็เลยโอเคกับมันที่จะเสียเงินก้อนนี้ไปร้อยกว่าเหรียญนะครับ ไม่เป็นไร ก็เอ่อเล่นขำๆเนาะ คงไม่เล่นอีกสักพักใหญ่ๆนะครับ ยังไงเดี๋ยว เอ่อ คลิปนี้คงจบแค่นี้แหละนะฮะ เดี๋ยวก็จะไปเบิกเงินคืนมา แล้วก็พอแค่นี้สำหรับ lotto นะครับ ยังไงเทปหน้าถ้ามีอะไรน่าสนใจหรือว่าอยากจะ request ให้เรารีวิวอะไรนะครับ ติดต่อมาได้บอกมาได้ครับ ถ้าเงินถึง ถ้าไม่ติดอะไรเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะครับ อ่ะ ตามนี้ ถ้างั้นเทปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย